ฉันก็เคยอยู่บ้านนี้เหมือนกันจะมาเมื่อไหร่ก็ได้
นี่มันแฟนเก่าพี่แบงค์นี่นา
เรื่องของฉันฉันจัดการเองได้ พี่แบงค์ก็เคยเป็นแฟนเก่าฉัน บ้านนี้ฉันก็เคยอยู่มาก่อน
นี่เฟรม มาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าเฟรมจะไม่มาที่นี่อีกอะ
เดี๋ยวมายไปรอที่อื่น
ไม่ ไม่
พี่แบงค์ เฟมรู้นะ ว่าพี่ยังรักเฟมอยู่อะ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะพี่
แกเป็นขอทานใช่ไหมหรือแกเป็นโจรแกจะขโมยของใช่ไหมเนี่ยฮะ
ไม่ใช่นะครับ พอดี ผมมารอน้องชายอ่ะ
ใครมา
เห็นว่า
ยังไม่ถึงเวลาเลิกงานพี่แบงค์เลยนี่ นี่คุณเป็นใครอ่ะ คุณเข้ามาบ้านฉันได้ยังไง แล้วคุณมีกุญแจบ้านฉันได้ยังไงอ่ะ
ฉันจะมาหาใครมาทำอะไรต้องรายงานเธอด้วยเหรอ ฉันก็เคยอยู่บ้านนี้เหมือนกันจะมาเมื่อไหร่ก็ได้
นี่มันแฟนเก่าพี่แบงค์นี่นา ตั้งแต่ที่เขาเลิกกันไป เขาก็พยายามเข้าใกล้พี่แบงค์ทุกครั้งที่เขามีโอกาส ถามว่าฉันเชื่อใจในตัวพี่แบงค์ไหม ก็เขาคบกันมาตั้งสี่ห้าปี มันคงไม่ลืมกันง่ายๆหรอกเนาะ
คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะฉันได้แค่มาเอาของอะ แต่ก็มีเรื่องจะคุยกับพี่แบงค์เขาเหมือนกัน อืมจะว่าไปก็อีกครึ่งชั่วโมงปะที่พี่แบงค์เขาจะเลิกงาน ฉันว่าฉันจำไม่ผิด
เออ งั้นเดี๋ยวคุณนั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันไปหยิบน้ำมาให้ ว่าแต่คุณจะมาเอาของอะไร เผื่อฉันพอหาให้ได้
ไม่ต้องเดี๋ยวฉันให้พี่แบงค์หยิบให้เอง
ได้ งั้น เดี๋ยวคุณเชิญตามสบายนะคะ เดี๋ยวฉันจะไปตามแบงค์ให้ละกัน เผื่อเขาจะได้รีบกลับมา เพราะว่าคุณมาหา
อย่าสารแหน่ได้ปะ เรื่องของฉันฉันจัดการเองได้ พี่แบงค์ก็เคยเป็นแฟนเก่าฉัน บ้านนี้ฉันไม่เคยอยู่มาก่อน เธอจะมารู้ดีกว่าฉันได้ยังไง มีอะไรก็ไปทำไปไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉันฉันจัดการเองได้
ค่ะ งั้น คุณตามสบายเลยนะคะ งั้นฉันขอตัวก่อน เออ คุณรอพี่แบงค์กลับมาก่อนนะ เขากำลังจะกลับมาน่ะ อีกไม่เกินสิบนาทีก็คงถึงแล้ว
นี่เธอพูดไม่รู้เรื่องเหรอ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องมายุ่ง เวลาเลิกงานของเขา ฉันก็รู้ดีกว่าเธอ สารแหน่
ไม่พี่กลับมาแล้วนะ นี่เฟรม มาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าเฟรมจะไม่มาที่นี่อีกอะ
อืมเฟรมมาแค่มาเอาของอะ แต่ก็คิดถึงพี่ด้วย ก็เลยแวะมาหา
นี่เฟรม พี่มีแฟนแล้วนะ ทำอะไรให้เกียรติแฟนพี่ด้วย ตอนเลิกกันอะ พี่ยังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเฟรมเลย แล้วเฟรมจะมายุ่งอะไรกับพี่อีกอะ
งั้นพี่คุยกันไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวมายไปรอที่อื่น
ไม่ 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 นี่เฟรม เฟรมจะเอาอะไรอีกเหรอ ของที่เฟรมลืมไว้พี่ก็ส่งกลับไปให้หมดแล้วไง ที่บ้านเนี้ยไม่เหลืออะไรที่เป็นของเฟรมแล้วนะ
มีสิ ก็พี่ไง พี่ยังเป็นของเฟรมอยู่ พี่แบงค์ เรากลับมาคบกันเหมือนเดิมได้ไหมอะ เฟรมรู้แล้วว่าไม่มีพี่เฟรมอยู่ไม่ได้ เฟรมคิดถึงพี่ทุกวันจริงๆนะ นะพี่นะ
ปล่อย พี่บอกแล้วใช่ไหมพี่มีแฟนแล้วอ่ะ อย่ามายุ่งกับพี่อีก กลับไปเถอะ
ก็บอกแล้วไงว่าเฟรมจะกลับมาคืนดีกับพี่อ่ะ พี่แบงค์ เฟรมรู้นะ ว่าพี่ยังรักเฟรมอยู่อะ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะพี่
พี่จะบอกอะไรให้นะ มันก็จริงแหละ ที่พี่เคยรักเฟรมมากอะ แต่นั่นมันเมื่อก่อนไม่ใช่ตอนนี้ ตอนเนี้ยพี่มีแฟนแล้ว แล้วพี่ก็รักแฟนพี่มากด้วย และอย่าหวังเลย ว่าพี่จะยอมเลิกกับคนที่เขาดีอะเพื่อไปคบกับคนที่ต่ำกว่า มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ออกไปจากบ้านพี่ได้แล้ว ออกไป
ไม่ พี่ต้องคุยกับเฟรมไม่รู้เรื่อง
ได้ กลับไปเลยนะ แล้วอย่ามาให้เห็นหน้าอีก ไม่งั้นโดนดีแน่
พี่แบงค์ โอ๊ย
เฮ้ย ลืมกระเป๋าอะ มันจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว ไม่ไว้ใจพี่นะ ไม่ต้องกังวล